แต่จริงๆไม่ดีนะการเก็บซากสัตว์เอาไว้ในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขากวางเป็นหนังเสือเป็นอะไรพวกนี้งาชงงาช้างนี่ก็ถือว่าเป็นซากสัตว์เหมือนกัน
อืม
ไม่ดีนะครับผมตามหลักของฮวงจุ้ยนะฮะบอกว่าของเหล่านี้ไม่ควรให้มีในบ้านเลยเพราะว่าจะทำให้สมาชิกภายในบ้าน
อา
แตกกระสานซ่านเซ็น
แตกกระสานซ่านเซ็น
แล้วสุดท้ายแล้วบ้านนั้นจะกลายเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่เลยครับ
ว้าย เพราะอะไรอะ วิญญาณสัตว์พวกนี้ไปอยู่เหรอ?
ด้วยสาเหตุที่แตกต่างกันไป
อะฮะ
ขอเล่าให้ฟังเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงอันนี้เป็นเรื่องเรื่องจริงเลยนะฮะ บ้านยาย
อา
บ้านยายยายผมนี่แหละ มีเขากวางมีเขาควายเยอะเลยคนโบราณนะเนาะเขาก็เก็บของเออ
ชอบล่าสัตว์สมัยก่อน
เขากวางเขาควายกะโหลกสัตว์อะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายเป็นยังไงไหมครับ ทุกวันนี้ไม่มีบ้านไม่มีบ้านยายเหลืออยู่แล้วนะฮะ
ไม่ใช่แค่ไม่มีคนอยู่นะ ไม่มีบ้านเลย
ไม่มีแม้แต่บ้าน บ้านคือไม่มีเลยเพราะว่าทุกคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นน้าชายไม่ว่าจะเป็นคุณตาไม่ว่าจะเป็นคุณยาย สามคนนี้หรือแม้กระทั่งแม่ผมก็ตามนะกระทั่งแม่ผมก็ตามนะ
อืม ค่ะ
เสียชีวิตหมดเลย
ว้าย
จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้น นะครับส่วนส่วนน้าน้าสาวอีกคนนึงตอนนี้มาอยู่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่เขาก็เลยรื้อทิ้งหมดแล้วฮะ
อืม อ้าว
ไม่เหลือเลยฮะ ไม่เหลือเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะและคิดว่าหลายๆบ้านก็เป็นอย่างนี้แหละแต่อาจจะไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร
อืม อืม เนี่ย เนี่ยค่ะ บางทีพอเรา พอเราไม่รู้ เราก็จะตอบไม่ได้ เราก็คิดไปต่าง ๆ นานา
ครับ
ศาสตร์ต่าง ๆ เหล่าเนี้ย มันทำให้เรารู้แล้วหาวิธีแก้ได้หรือป้องกันได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เออ มันมีอย่างเงี้ย มีหนังเสือเท่ๆ อุตส่าห์ไปเที่ยวแอฟริกาแล้วซื้อกลับมาสมมตินะ แล้วมันมา ก็พยายามเอาออกเถอะ เพราะแล้วเราก็อย่าซื้อกลับมา แล้วก็
คือถ้าคิดอีกมุมหนึ่งคือสัตว์พวกนี้มันไม่ได้เต็มใจไง
อืม มันโดนล่ามา
มัน เออมันไม่ได้เต็มใจที่จะให้
มันมีวิญญาณ
เออนะครับมันอาจจะแบบมีความแค้นมีความโกรธอะไรของมันอะประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะ
ใช่